อืม แล้วตอนนี้อ่านยัง
โอ้ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ไม่เห็นหรือ
ระหว่างวันนะ
ระหว่างวันวันนี้หนูไปทำอะไรมา
ไป อะไรนะ ไปงานจบการศึกษารุ่นน้อง
อืม อ่า ก็รู้นี่
อืม
แล้วตอนเช้าก็ไม่ได้นอนก็รู้นี่
อืม อืมแล้วคิดว่าพี่ได้นอนไหม
อ๋อ แล้วเกี่ยวอะไรกับพี่ได้นอนหรือไม่ได้นอน
อ้าวก็มันจะได้เสมอกันไง
ทุกคนดูแอดมินหนูว่าใจเย็นๆดูแอดมินหนู เยอะกว่าแฟนอีก เนี่ยเห็นปะ
ใจเย็นนะครับใจเย็น
อ่ะ
ใจเย็นนะครับแชท
งอน feel แฟนเวอร์เนี่ยอะไรอย่าตีกันไม่ได้ตีแอดมินเป็นอย่างเงี้ย จะมาแบบอย่ามาซิงอะไรซิงวอนคืออะไรอีหยัง
ซิกงิก
ซิงวิน ซิงนี่คืออีหยังกะ
ซิกงิกก็คืองี่เง่าอะ
ข่อยบ่ได้งี่เง่าสู้เลยงี่เง่าสู้อะซิกงี้
ใช้คำว่าสูหน้าเอ้ย
สู้อะซิกงี้คิงอะซิกงี้เด รู้เรื่องก็บ่ต้องมาพูดก็พูดไปแล้วว่ามีอะไรก็พิมพ์มาเดี๋ยวอ่าน
จ้าจ้า จ้าจ้ากลัวแล้วจ้า
เดี๋ยว
พูดอย่างนี้น้ำตาพี่ไหลผาดหน่วยเลยเนี่ย
น้ำตาไหลเลยเหรอ
ใช่น้ำตาไหลผาดหน่วยเลย
ขาดหน่อยคืออีหยังอีกอะ
พี่จะมุดดินแก่นหนีแล้วเนี่ย
มันนี่ <laughs> ภาษามันภาษาอีหยังวะเนี่ย เอาเหอะ แอดมิน feel แฟนทุกคน แล้วแต่แอดมินอะ
ไม่ได้ feel แฟนอะไรเลย
ไม่
วันหนึ่งคุยกันไม่ถึงสามประโยค
วันหนึ่งคุยกันไม่ถึงสามประโยชน์โทษทีนะวันหนึ่งแทบไม่ได้คุยกันมากกว่า ปี เพราะว่าฮาน่าเป็นคนไลฟ์ตั้งแต่ เคยไลฟ์ตั้งแต่สมัยแบบฮาน่าม.3ใส่ชุดเนตรนารีอยู่
จ้ะ
เสียงฮาน่าเบา
คิดถึงสมัยนู้นจังเลยน่ารัก
ทำไมดูจริงๆ แล้ว แล้วคือแบบแอดมินอ่ะก็ตามเรามาตลอดแล้วเราอ่ะเหมือนจำแอดมินได้ว่าคนเนี้ยแบบตอบ story เราตลอด6 ปีจนวันหนึ่งเราสบายใจเราก็เลยให้เขามาเป็นแอดมินห้องเราและหลังจากนั้นอ่ะก็ทักมาแล้วพอฮาน่าไม่ตอบหรือว่าฮันจะมีเรื่องอะไรจะสอน อย่างเรื่องน้ำมันจิ้งเหลนอย่างเงี้ย ก็ส่งมาให้หนูฟังให้จบ10 นาทีซึ่งหนูก็ไม่มีเวลาฟังบางทีก็มันก็ฟังมันก็หลับอย่างเงี้ย
มันเรื่องฝังมุกไม่ใช่น้ำมันจิ้งเหลน
เออนะถึงจะฝังมุกหรือจะน้ำมันจิ้งเหลนก็เถอะ
นะแค่นี้ยังจำไม่ได้อ่ะ
มัน เวอร์ป่ะ ทุกคนเป็นสักขีพยานให้หนูดิ
ไม่มันเรื่อง มันเรื่องแป๊บเดียวเอง
เวอร์ป่ะ แอดมินแฟนแบบไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ทุกคนอย่าคิดไปไกลนะ
เนี่ยมะไอ้อย่างวะมาอ่ะทุกคนตอบสิตอบดิแปลกป่ะแอดแปลกเห็นไหมมีแต่คนพูด แอด
เป็นห่วงเนี่ยเห็นไหมมีคนพิมพ์บอกว่าเป็นห่วง
อะตลก เป็นห่วงเรื่อง
ก็เป็นห่วงไง ก็เราเวลาเศร้าหรือเวลาเป็นอะไรก็ตามชอบอยู่คนเดียว
แอดชอบ แอดเขาเป็นห่วง